อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาส ผมฮะยีดาวุฒหรือว่าวุฒิมันอดัมนะครับได้มีโอกาสมาดำเนินรายการ ปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาที่อำเภอสิงหนครนะครับภายใต้การ บริหารของท่านอิหมัม ชวลิตพินสุวรรณนะครับ ซึ่งมีการดำเนินการ การมีส่วนร่วมบอกเชื้อเชิญพี่น้องผู้ศรัทธานะครับผ่านรายการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ ในเรื่องราวการที่มีส่วนร่วมในการบูรณะ ก่อสร้างต่อเติมมัสยิดสุลต่านสุไลมานชามาเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศต่างๆที่ได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลามาตลอดแต่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านอิหม่าม มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาอาจารย์ชวลิตพินสุวรรณนะครับณขณะนี้ก็จะได้มาถือโอกาสขอบคุณต่อพี่น้องผู้ศรัทธา และก็เชื้อเชิญ ยังมีโอกาสให้ท่านผู้ชมผู้ศรัทธา ที่ต้องการจะมีส่วนร่วมเพิ่มขึ้นในมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเพราะว่ายังมีหนี้ที่ยังคงค้างอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะ เป็นตัวยอดเงินเนี่ย3,800,000นะครับถือว่าผู้ศรัทธาทุกคนก็ยังมีโอกาสนะครับในโอกาสที่จะทำความดีในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้พบรับการชี้แจงเชื้อเชิญโดยตรงจากท่านอิหมัม มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาท่านอิหมัมชวลิตพินสุวรรณครับอาจารย์ครับอาจารย์ชวลิตอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
สลามครับกับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขมายังพี่น้องมุสลิม ผู้ศรัทธามั่นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทั่วประเทศ พี่น้องที่มีเกียรติครับปกติแล้วเวลาที่ผมมาออกรายการสดคือเวลาวันพุธ นะครับแต่วันพุธนั้นผมไม่สามารถจะขึ้นมาได้ ทีนี้ผมคุยกับคุณสมบัติว่าจะขึ้นมาวันพฤหัสแต่วันพฤหัสนั้นเป็นเวลาที่ทางคณะครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มุสตาฟาอาจารย์อิยาสอาจารย์ คณะอาจารย์หลายท่านนะครับ 5-6 ท่านที่จะช่วยกันรณรงค์ ในการขอบริจาคเพื่อรักษาจอทีวี
อืม
TMTV
ครับ
และก็ดูแลเด็กกำพร้าและอีกหลายโครงการ
อืม
ฉะนั้นก่อนจะถึงรายการของผมวันนี้นะครับวันพฤหัสเนี่ยพอหลังจากรายการผมนั้นก็เป็นรายการขอพิเศษก็ขอในช่วงก่อนของผมก็อยากรณรงค์ให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับช่วยกันดูแลรักษา TMTV ไว้ในอ้อมอกของพี่น้องด้วย พี่น้องที่มีเกียรติครับผม ได้ประสานว่าจะมา วันศุกร์นะครับมาวันศุกร์ จะมาออกรายการสดกับพี่น้องพรุ่งนี้กับพี่น้อง หากว่าไม่โทรมาบริจาควันนี้ที่ผมกำลังออกรายการกับคุณวุฒิอยู่พี่น้องก็ช่วยกันมาบริจาคในวันพุธ ในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ผมละหมาดจุมอะห์เสร็จผมก็ขึ้นเครื่องมานะครับ พี่น้องที่มีเกียรติครับต้อง ขอขอบพระคุณท่านว่าการรณรงค์ตั้งแต่เดือนรอมฎอนมาคุณวุฒิรอมฎอนมาเดือนรอมฎอนเดือนชาวาลจนถึงเดือนซุลฮิจญะห์ที่กำลังใกล้ถึง
อืมครับ ณขณะนี้
ณขณะนี้
อืม
ยอดบริจาคเข้ามาประมาณเป็นเงิน
อืม
750,000 บาท
อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับ 750,000 แต่ผมไปเจรจากับเจ้าของที่เพราะมันมีเวลาเหลืออยู่50 วันที่จะต้อง
อืม
ผมจะต้องนำเงิน3,800,000ไปชำระและก็โอนที่ดิน2แปลงที่ยังค้างอยู่ให้มาเป็นที่ดินของมัสยิด
ครับ
แต่ผม นั่งคำนวณแล้วว่าอีก50 วันนั้นคงไม่ทันแน่
อืม
เพราะยอดมันแค่750,000ที่มีอยู่ณเวลานี้ เพราะนั้นผมก็เลยเจรจาเจ้าของที่ว่าผมขอสักครึ่งก่อน
อืม
หมายถึงว่าผมจะต้องจ่าย เป็นเงินจำนวน2 ล้าน
อืม
นะครับ2 ล้านแล้วก็โอนที่ดิน1แปลง ที่เหลือ1แปลงก็จะไปโอนในปีหน้านะครับขอเวลารอมฎอนปีหน้า
อืม ครับ
หรือในช่วงก่อนที่จัดงานในช่วงเมษา
อืม
ปีหน้านะครับท่านก็ตกลง
อืม
ฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องก็จะเห็นว่ายอดที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
อืม
ยอดที่ต้องการเงินชำระ1,300,000 นะครับเป็น1,300,000เอาปัด300,000
ครับ
3,800,000ออกก่อน
ครับอ๋อครับ
เพื่อเดี๋ยวพี่น้องจะไม่สบายใจว่า
<laughs> ครับ
อิหมัมทำไมจึงเป็นอย่างนี้ทำไมกลัว พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านจะไม่สบายใจ
ครับ
ฉะนั้นเพื่อจะตัดยอดนะครับ1,800,000ออกก่อนเอาไว้ชำระปีหน้า
สาม
ยังเหลืออยู่2 ล้าน ขณะนี้ในจำนวน750,000เนี่ยผมก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปจ่ายให้กับเจ้าของที่แล้วเป็นเงิน500,000 บาท
ครับ
เพราะท่านบอกว่าท่านเดือดร้อนมากเดือดร้อนมากผมก็โอนให้
อืม
นะครับเจ้าของที่ไปแล้ว500,000ฉะนั้นพี่น้องก็จะเห็นยอดว่าขณะนี้มัสยิดสุลต่านต้องการยอดจริงๆสำหรับ
อืม
ปีนี้
อืม
นะครับในช่วง50 วันนี้นั่นก็คือ1,300,000 บาท
อืมครับ
1,300,000 บาทพี่น้องก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีนะครับชื่อบัญชีนะครับปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชา เลขบัญชี 927-045-2735 ธนาคารกรุงไทยสาขาสิงหนคร
ครับ ครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอท่านผู้ชมอืม
หน้าจอครับคุณวุฒิครับ
ครับ
พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเนี่ย เล็งเห็นถึงความลำบากของเรา
อืม
ว่าเราในทุ่มเทจริงๆและผมจะต้องขึ้นไปกรุงเทพอาทิตย์ละครั้งเนี่ย
ครับ
นะครับไปบอกกล่าวกับอะไรกับพี่น้องเนี่ย พี่น้องโอนเข้ามา บางคนเนี่ยต้องนั่งรถจากบ้านนะครับบางคนนั่งรถจากบ้านแล้วก็มาที่ธนาคาร ธนาคารบางคนเนี่ยมาธนาคารที่ธนาคารกรุงเทพก็มี
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่แบงก์โทรเข้ามา
ครับ
นะครับ แปลได้ความว่าพี่น้องเพิ่มพูนอีมาน
อืม
เพิ่มด้วยความศรัทธา พี่น้องเดินทางจากบ้านนะครับคนแก่ๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกลูกบอกหลานนะครับจดเลขบัญชีธนาคารชื่อบัญชี
อืม ครับ
แล้วก็บอกให้หลานไปโอนให้ 1,000 บาท 5,000 บาท
อืม
10,000 บาท
อืม
นี่คือความยิ่งใหญ่ของพี่น้อง มุสลิมะผู้ศรัทธา
อืม
ในขณะที่พี่น้องมุสลิมะที่กำลังนอนป่วยอยู่นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้
อืม
โต๊ะเหล่านั้นนะครับ
อืม
พี่น้องผู้สูงวัยเหล่านี้นะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเราก็มีโรค เจ็บข้อ
อืม
นะครับหัวใจความดันหัวแล้วก็ โรคอื่นๆอีกนะครับหลายหลายโรคเนี่ยแต่พอท่านได้รับการบริจาคท่านบริจาคเนี่ย
อืม
อัลลอฮ์จะปลดเปลื้องบาปให้กับท่าน
อืม
อัลลอฮ์ก็จะให้ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
กำลังใจท่านดีขึ้น
อืม
ผมจากการโทรหาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่โทรเข้ามาที่บริจาค
ครับ
จากสำเนียงจาก ฐานเสียงจากเสียงที่ท่านโทรเข้ามาน้ำเสียงนะ
น้ำเสียง
น้ำเสียงเนี่ยบ่ง
ได้ยินจากทางโทรศัพท์นะ
ทางโทรศัพท์เนี่ยบ่งบอกถึงว่าท่านเนี่ยอีหม่านสูงมาก
ครับ อืม
ก็บางทีผมน้ำตาคลอว่าอัลลอฮ์ลำบากท่านอุตส่าห์
อืม
เดินทางบางคนเนี่ยเดินทางเกือบ20กิโลก็มี
อืม
30กิโลก็มีบางคนอย่างเช่นพี่น้องที่อยู่แถวตราด
อืม
แถวแม่สายแถวจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ยแม่สอดเนี่ย
อืม
บางทีต้องเดินทางมาจากดอยลงมานะครับมาโอนเข้าบัญชี
อืม ครับ
พี่น้องที่อยู่แถวสตูลพี่น้องที่อยู่แถวโกลกพี่น้องอยู่แถวพังงาทุกๆจังหวัดนะครับโทรเข้ามาแล้วก็โอนเข้าบัญชีเข้ามานะครับในขณะที่ผมนั่งคุยกับคุณวุฒิอยู่นี่นะครับผมก็นั่งอยู่ที่หน้าจอทีวีที่บ้านรอละหมาดมักริบนะครับพอละหมาดมักริบทางภาคใต้อาจจะเร็วกว่า
อืม ครับ อืม อืม อืม
ทางกทมหน่อยนึง
ครับ
ฉะนั้นในขณะที่บางครั้งพี่น้องโทรเข้ามาผมกำลังละหมาด
อืม
พี่น้องผมต้องขอมาอัพด้วยนะครับว่าพี่น้องอาจจะน้อยใจว่าทำไมอิหม่ามรับสายโทรศัพท์ช้า ช้าในขณะที่ผมต้องเป็นอิหม่ามอยู่ที่มัสยิดด้วยเพราะเวลาที่ผมได้จากจอ
ครับ ครับ
TMTV เนี่ยเวลา 16:30 น.
ครับ
หลังจากรายการคมช.แล้ว
ครับ
นะครับรายการของรัฐบาล
อืม
ชี้แจงประชาชนและก็จากนั้นก็เป็นรายการเปิดทำเพียงกุรอานและก็เป็นรายการของผม
อืม อืม
ผมพูดรายการหน่อยหนึ่งประมาณสัก15 นาที ก็จะมีกระเบรกก็เปิดอาซานของกทม
ครับ
นะครับในช่วงนั้นพี่น้องก็สามารถหลังไมค์หลังจากจบรายการแล้วพี่น้องก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้
อืม
นะครับ เรียกเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย
นะฮะ
0867477465
ครับเบอร์ตรงเลยครับท่านผู้ชม
เบอร์ตรงเลยครับ
เบอร์ตรงของอิหมัมชวลิตนะครับ
ผ มคาดว่า ในขณะที่ผมออกคืนนี้นะครับคืนนี้เราก็ส่งทาง
อืม
YouTube แล้วก็ให้คุณมาเล็กก็ออกคืนนี้ พี่น้อง จดระบุเลขบัญชีเอาไว้แล้วนะครับ
ครับ
9270452735 ชื่อบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชา
อืม
หลายคนบอกว่าอิหม่ามเล่นตรงๆอย่างนี้เลย
อืม
นะครับผมบอกอธิบายว่าจำเป็นจะต้องเล่นตรงๆเพราะเราเป็นหนี้เขาจริงๆตรงไปตรงมา
ครับแบบตรงไปตรงมา ตรงมาแต่ว่า
ถามว่าทำไมจึงซื้อดินถึงเยอะแยะอย่างนี้นะครับจริงๆแล้ว มัสยิดก็มีขนาดของมัสยิดก็จำนวนสักครึ่งไร่
อืม
นะครับสองงานนี้ก็พอแล้ว
ครับ
นะ มีเนื้อที่มัสยิดกว้าง มัสยิดจำนวนหนึ่งงานแล้วก็มีโรงเรียนมีโรงเรียนมีอะไรนะครับบริเวณแต่พอเราไปพูดเจรจากับเจ้าของที่จริงๆแล้วเขาไม่ขาย
อืม อืม อืม
ถึงเมื่อเขาไม่ขายเขาต้องการขายหมด เราจะต้องกัดฟันสู้มา17 ปี ดังที่ผมได้อธิบายกับพี่น้องไปแล้วว่ายุคก่อนปี
อืม
2543 นั้นยังไม่มีทีวีจอดำ
อืม
ทีวีของพวกเราเนี่ยนะครับ TMTV ยังไม่มีผมจะต้องเดินแต่ละบ้านแต่ละบ้านเดินไปหาต้องนั่งรถไฟสมัยนั้นนะครับ 200-300 บาท
อืม อืม อืม
นั่งเป็นวันเป็นคืนกว่าจะถึงที่เป้าหมายที่จะไปหากับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อืม
แล้วก็กว่าจะ จัดงานกุศลแต่ละครั้งกว่าจะได้มาก็ต้องใช้เวลา 2-3 เดือน
อืม
แล้วก็ทุนงบประมาณต้องไปหยิบยืม
อืม
พี่น้องชาวบ้านญาติพี่น้องมา
อืม
ทดลองจ่ายก่อนซึ่งมันต่างกับปัจจุบันนี้
อืม
นี่คือความยากลำบากเพราะฉะนั้นพอมันจะต้องกัดฟันเนี่ยตอนนี้เราโอนมาแล้ว2
ครับ
ไร่
อืม
แต่มันยังเหลืออีก2 ไร่ฉะนั้นเจ้าของที่เขาฉลาดไงเขาที่หน้ามัสยิดเขาไม่ยอมโอน
อืม อืม
เพราะกลัวว่าเราจะไม่ยอมซื้อ
อืม
ไม่ยอมซื้อไม่ยอมจ่าย
อืม
นะครับเขาก็ตัดให้เฉพาะที่ตั้งมัสยิดแต่ทางเข้ามัสยิดที่พี่น้องเห็นจากประตูสีเหลืองนะครับทางเข้ามาเนี่ยแล้วก็สุดที่เชิงภูเขาเนี่ยเขาไม่ยอมโอนให้เขาโยมมาเฉพาะที่ไปตั้งมัสยิดอย่างเดียวเขาถือว่าถ้าเราไม่ซื้อก็เดินเข้าไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ถ้าเขา
อืม
นั่นกำแพงลวดหนาม
อืม
เราก็มีแต่ตัวอาคารมัสยิดอย่างนี้เข้ามัสยิดไม่ได้
อืม
นะครับเขาก็ยุทธศาสตร์ของเขานะครับก็ถ้าเป็นท่านเป็นเราก็อาจจะทำเหมือนท่านก็ได้
อืม อืม
นะครับฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ท่านพี่น้องที่มีเกียรติครับผมมีเวลาอยู่50 วัน ในยอดบัญชี 1,300,000 1,300,000 ถ้าหากพี่น้องช่วยโอนเข้ามาคนละ 5,000 บาทคนละ 3,000 บาท พี่น้องทั่วประเทศเนี่ยคนละ 3,000 บาท ก็ถ้า 3,000 100 คนก็ 300,000 ใช่ไหม
อืมครับ
300,000 นะครับ 300,000 ก็แปลว่าเราใช้คนแค่ประมาณ สัก500 คน
อืม
นะครับ3 5 15 500 คน500 คนเนี่ยพี่น้องโอนเข้ามาเรื่อยๆนะครับคนละ 3,000 บาท 2,000 บาท 1,000 บาท
อืม
500 บาทก็โอนเข้ามาเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์ในจำนวน50 วันนี้นะครับผมคงจะได้ปิดบัญชี 1,300,000 นะครับและผมจะโชว์ที่ดินให้กับพี่น้องได้รับทราบเพราะเราทำงานกับ
อืม
TMTV ตลอดนะว่า เพราะที่ผ่านมา2แปลงนะผมก็เอาโฉนดมาให้พี่น้องดูว่านี่นะชื่อมัสยิดนะครับนี่ชื่อมัสยิดอีก2แปลงก็เป็นชื่อมัสยิดแล้วพี่น้องก็สามารถที่จะพี่น้องคนไหนต้องการที่จะ
อืม
บางคนบอกว่าอิหม่าม เห็นโชว์3,300,000อยู่ตั้งหลายเดือนแล้วตั้งปีกว่าแล้ว ทำไมยอดจึงไม่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับผมพยายามอธิบายว่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับอธิบายเขาบอกว่าดูอายังสอนอิหม่ามจังเลย
อืม
อุตส่าห์มุมานะอุตส่าห์เดินทางอุตส่าห์บากหน้าอุตส่าห์เปิดหัวใจเปิดความรู้สึกอย่างไม่ละอาย
อืม
ที่จริงอัลนบีบอกว่าอัลฮายะตุนมินัลอีมานความอายเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธา
อืม
แต่ว่าเมื่อเราทำงานของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับรู้ ก็จะต้องอายไม่ได้
อืม
เพราะว่ามัสยิดนบาวีเนี่ยมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านอพยพจากนครมักกะฮ์
อืม
และก็มานครมะดีนะห์สิ่งแรกที่ท่านทำก็ต้องสร้างมัสยิด
อืม
แต่ที่ดินที่เป็นที่ดินที่ดินร้างที่ว่างเปล่านั้นเป็นของเด็กกำพร้าสองคนเด็กกำพร้าสองคนที่เป็นชาวอังซอรก็จะมอบให้กับท่านนบีนบีก็ไม่รับนบีว่าต้องซื้อต้องจ่ายตังค์
อืม
ทำนองเดียวกันเราสร้างมัสยิดเนี่ยหลังนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าพี่น้องมุสลิมได้มาอยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่เชิงเขาเนี่ยเป็นที่ดินของรัฐที่ดินของกรมศิลปากรถึง30ปีมีจำนวนครอบครัวถึง60ครอบครัว
อืม
ขณะนี้พัฒนามาถึงเกือบ200กว่าครอบครัวแล้ว
อืม
อยู่ที่ดินบนที่ดินของรัฐหมดเลย
ครับ
บางส่วนก็เป็นที่ดินของกรมธนารักษ์
อืม
บางส่วนก็เป็นที่ดินของกรมเจ้าท่าเพราะที่มัสยิดที่ตั้งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่หลังสุดเนี่ยหลังมัสยิดเป็นภูเขา
อืมอืม
หน้ามัสยิดที่เป็นทะเลริมหาดริมทะเลเนี่ยก็เป็นที่ดินของกรมเจ้าท่า
ครับ
ถ้าสงสารพี่น้องมากนะครับพี่น้องก็มีแค่ที่ดินที่ทำกินไม่มี
อืม
มีแค่ที่ดินที่อยู่อาศัยเล็กๆกว้าง5เมตรบ้าง
อืม
5เมตรบ้าง6เมตรบ้างแล้วก็ยาวแค่10เมตร12เมตรอยู่ตอนนี้ก็ลูกก็เต็มไปหมดเลยนะครับสงสารแต่ที่ดินบนที่ราบเนี่ยเป็นที่ดินของ
อืม
คนต่างศาสนิกนะคุณจรัญ
อืม
บิรพัฒน์เนี่ยที่เราสัญญาจะซื้อท่านเองก็เอื้ออาทรเรามา17 ปีโดยที่ไม่มา
อืม
ไปฟ้องร้องศาลเอาหมายติดมาติดที่หน้ามัสยิดไม่มีนะ
อืม
ถ้าเป็นท่านลองนึกพี่น้องที่มีเกียรติครับท่านพี่น้องคิดดูว่า
อัลฮัมดุลิลลาห์
ถ้าใครสักคนหนึ่งซื้อที่ดินของท่านและไม่จ่ายตังค์เป็นเวลา17ปี ท่านจะทำอย่างไรท่านก็ต้องขับไล่ท่านก็ต้องยึด
อืม
เงินมัดจำแน่นอน
อืม
แล้วก็ถ้าหากไม่ออกท่านก็ต้องใช้กำลังถ้าไม่ใช้กำลังก็ท่านก็ต้องใช้ ฟ้องร้องศาล
อืม
ให้ศาลเนี่ยบังคับ คดีให้ออก แล้วก็เอาหมายศาลมาแปะไว้ที่มัสยิดที่ท่าน ที่เราเป็นหนี้อยู่เนี่ย
นั่นคือภาพโดยทั่วไป
ภาพทั่วไปแต่คนนี้เขาใจดี
แต่
แม้แต่ราคาคุณนุชราคาเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยราคาที่ดินบริเวณนี้
ครับ ครับ
ไร่ละ5 ล้าน แต่ท่านยังเอาราคาเดิม
อืม
2,200,000 เมื่อ17 ปีก่อน
เนื้ออืม
นะครับ17 ปีก่อนท่านพี่น้องที่มีเกียรติครับ ถ้าหากว่า พี่น้องคิดดูว่านี่คือความทุ่มเทเสียสละของเจ้าของที่
ครับ
ในขณะที่พี่น้องมุสลิมนะครับเราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเราเป็นเลือดเดียวกันเป็นร่างกายเดียวกันนะครับเมื่อมัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์ผมต่อสู้มา17ปีด้วยการทุ่มเททุกอย่างนะครับบางครั้งผมเองก็ไม่สบายช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่ามันร่างกายมันเมื่อยล้าไปมันล้าไปเพราะอายุมากขึ้นนะครับมากขึ้นผมต่อสู้ตั้งแต่ซื้อมัสยิดมานักที่ดินมาตอนนี้อายุผมมัน 58เนี่ยตั้งแต่ย้อนลบ17ปีคิดดูเลยกี่ปี
อืม ครับ อืม
40กว่าปีอายุ40กว่านี้ผมเริ่มแล้วผมเริ่มทำงานศาสนามาจนถึงเดี๋ยวนี้ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติครับ
อืม
พี่น้องโทรศัพท์เข้ามานะครับผมกำลังรอสายหรือขณะนี้หลังละหมาดอิชาก็ได้นะครับผมกำลังรอสายท่านอยู่ที่บ้านที่มัสยิดสุลต่าน 927045275 35 คือเลขบัญชี
อืม อืมครับ
นะครับส่วนชื่อบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่าน ที่ใช้คำว่าชื่อบัญชีปลดหนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าเราต้องเปิดเผย
อืม
เพราะเราทำบ้านซื้อเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเราต้องเปิดเผยว่าเราทำจริงและก็สามารถพิสูจน์ได้จับต้องได้และก็ทุกอย่างนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ อืม อืม
ชื่อบัญชีปลดหนี้เลยนะครับบางคนว่ามาเรื่องอย่างนี้เลยครับ
อืม
ทำไมมาชื่อมาผมว่าชื่อผมไม่ได้
อืม
เพราะบัญชีเนี่ยมันต้องมีคณะกรรมการนะครับเพื่อเกิดความอิคลาสเกิดความบริสุทธิ์ใจขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ก็ เลขเบอร์โทรศัพท์ผมก็ 0867477465นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะบอกกับพี่น้องว่า
อืม
คืนนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องการยอดจริงๆคือ
อืม
1,300,000 บาท
1,300,000 บาท
1,300,000 บาทในระยะเวลาวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 50 วันเนี้ยนะครับ50
ครับ นับไปคือภายใน50วันเนี้ย ครับ
วันไม่ใช่ถึง50 วันเดี๋ยววันนี้18แล้ว
18ไม่ถึงเลยนะไม่
กันยา 30ก็40 วัน
ครับ
40 วันนะครับ40 วันเมื่อกี้ผมว่า50 พอดูนึกถึงวันเรียกวันที่วันนี้มันวันที่18 คืนนี้ออกก็18
อืม ครับ
19 ก็เหลืออยู่40
ครับ
วัน
อืม
นะครับ40 วันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สวยนะ
อืม
จริงๆ40 วันนี้ก็สวยสวยยังไงครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง มนุษย์เนี่ยนะครับวิวัฒนาการในครรภ์ของมารดาเนี่ยตั้งแต่อสุจิไปก้อนเลือดอีก40วัน
อืม
นะครับ มันก็กลายเป็นก้อนเลือด40 วัน
ครับ
จากก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อก็40 วัน
อืม
จากก้อนเนื้อเป็นเนื้อหนังมังสาร่างกายทารกก็อีก40 วัน
ครับ
นะครับ40 วันรวมแล้ว4 เดือนเป็น4 เดือนเนี่ยก็เป็นทารกแล้วก็มีวิญญาณ ก็ 40 วันนี้เนื้อหาที่บอกว่ามีความหมายก็คือว่า
อืม
มันวิวัฒนาการจากอสุจิไปเป็นก้อนเลือดจากก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อทำนองเดียวกันจากยอดที่มันตั้งวันนี้1,300,000นะครับผมคาดว่าจะวิวัฒนาการ
อืม อืม
เป็นยอดเพิ่มขึ้นมานะครับพี่น้องอาจจะโอนเข้ามานะครับในช่วงนี้ในช่วง7 วันนี้อาจจะได้ตั้ง100,000 200,000 300,000นะครับโอนเข้ามานะครับหวังว่าพี่น้องคงที่มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคงจะให้ความกรุณาให้ความเห็นใจและก็เข้าใจในเนื้อในสาระที่เราขอบริจาคกับท่าน
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะอัดเทปอยู่นะครับเราเทปอยู่ไม่พี่น้องไม่โทรสดแต่ผมกำลังรอรับสาย
อืม อืม
โทรสายที่พี่น้องที่โทรเข้ามา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในกทมนะครับกทมและปริมณฑลเนี่ย
อืม ครับ
ทั้งนนทบุรีทั้งฉะเชิงเทราทั้งชลบุรีตราดพัทยากลาง นะครับแล้วก็อีกพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในแถบภาคอีสานก็เยอะนะ
อืม
พี่น้องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทุ่งคุพี่น้องลาดพร้าวพี่น้องพัฒนาการ
อืม
พี่น้องอีกหลายส่วนที่ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยจำพื้นที่ไม่ได้เนี่ยเป็นผู้อุปการะนะเป็นผู้อุปถัมภ์
อืม อืมอืม ครับ
นะครับอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้เยอะมาก
อืม
ฉะนั้นพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้พี่น้องจะบริจาคเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งคงจะไม่เสียหายอะไร
อืม
จะเป็นส่วนเพิ่มพูนริสกีให้กับท่าน
อืม
จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสบายอกสบายใจที่จะช่วยกอบกู้มัสยิดหลังหนึ่งที่กำลัง ถ้าเป็นคนก็บอกว่าที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยการที่ท่านช่วยเอามือยื่นเข้าไปแล้วก็จับศีรษะคนที่กำลังจมน้ำเนี่ยขึ้นมา
อืม อืม
ท่านช่วยพี่น้องมันช่วยมนุษย์คนหนึ่ง ให้รอดพ้นจากการเสียชีวิตให้รอดพ้นจากความยากลำบากเท่ากับท่านช่วยมนุษย์ทั้งโลก นะครับนี่คือเนื้อหานี่คือสาระ
อืม
แม้แต่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการที่เรามีส่วนร่วม อิฐหนึ่งก้อน
อืม
นะครับทรายหนึ่งลิตร หรือเรามีส่วนร่วมในการไปช่วยสร้างมัสยิด กวนช่วยกวนปูนช่วยหิ้วถังปูนและก็ไปเทในคานมัสยิดหรือพื้นมัสยิดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยท่านนบีบอกว่าบานาลาฮูบัยตันฟินญันนะอัลลอฮ์ก็จะสร้างคฤหาสน์สร้างบ้านให้กับเขาในสวนสวรรค์
อืม ครับ
ฉะนั้นพี่น้องมีเงิน500 บาท200 บาท50 บาท100 บาทโอนเข้ามานั่นคือการมีส่วนร่วมพี่น้องไม่ต้องบอกว่าฉันมีเงินฉันไม่มีเงินฉันไม่พอฉันไม่พอเงิน50
อืม อืม
บาทเงิน100 บาทก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นอีกก้อนหนึ่งเป็นทรายเม็ดหนึ่งในการบูรณาการในการสร้างบ้านของอัลลอฮ์ให้มันเกิดความสมบูรณ์ขึ้น
อืม อืม
นะครับพี่น้องที่มีเกียรติครับผมอยากจะให้พี่น้องโทรศัพท์เข้ามานะครับ0867477465เลขบัญชีมัสยิด 927-045-2735 ชื่อบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาธนาคารกรุงไทยสาขาสิงหนคร
อืม
ครับคุณนุช
ครับ นี่คือ เรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าเรื่องราวนะครับของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาโดยท่านอิหมัมชวลิตพินสุวรรณนะครับที่ บอกโอกาสนะครับในการทำความดีเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาโดยเฉพาะบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ชื่อว่ามัสยิดสุลต่านสุไลมานชาในขณะนี้นะครับที่อิหมัมได้ บอกไปถึงท่านผู้ชมนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมต้องการจะปลดหนี้ครับท่านผู้ชมครับ 1,300,000 บาท ในขณะนี้นะครับยอดเต็มเนี่ย3,800,000นะแต่ว่าที่ต้องการจะใช้จริงณขณะนี้ภายใน40 วันนะครับ
40 วันครับ 40วัน
40 วันก็ 1,300,000 บาทนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะครับคุณค่าเหล่านี้ครับอาจารย์ครับกับคุณค่าที่อาจารย์บอกว่าแค่อิฐสักก้อนกับการมีส่วนร่วมในสิ่งสาธารณะเป็นบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ศรัทธาหลายท่านที่อาจารย์ได้บอกเล่าถึงเนี่ยนะครับว่า มีความยากลำบากหลากหลายที่ทีเดียวที่จะเดินเข้าไปหาธนาคารให้ลูกให้หลานไปบริจาค
ใช่ครับ
ท่านเหล่านี้นะครับถือว่า ท่านทราบถึงคุณค่าของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ ให้ได้มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลาแต่ณวันนี้ครับท่านผู้ชมครับหลากหลายที่ทีเดียวนะครับที่มีบรรยากาศเหล่านี้แต่ที่เร่งด่วนนะครับที่เร่งด่วนคือมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาห์นะครับ
ใช่ครับ ขนาดว่าพี่น้องนึกในใจพี่น้องเน็ตในใจอยากจะช่วยเนี่ยนะครับพี่น้องแค่นึก
ครับ ครับ
อัลลอฮ์ก็ให้มาลาอิกะฮ์จดความดีไว้แล้ว
อืม
นะครับ1ความดี
อืม
10ความดีแล้วก็พอท่านขยับ ที่จะปฏิบัตินะครับขยับว่าตั้งใจจะเอาเงินนี้ไปบริจาคโอนเข้าบัญชีเนี่ย
อืม
พอท่านเดินเริ่มเดินเนี่ยนะพอท่านนบีบอกว่ากุลคุตวะติซอดะกอฮ์ทุกก้าวที่ท่านเดินเป็นการบริจาค
อืม
พอท่านเริ่มตั้งใจเนี่ยได้บุญแล้วได้ผลบุญมหาศาลแล้วพอท่านเริ่มหยิบตังจากกระเป๋า
ครับ
เดินทางออกแต่ละก้าวนะครับก็จะได้เป็นการซอดะกอฮ์
อืม อืม
ถ้าแม้แต่รอยยิ้มของท่านที่ท่านมีความสุขอัลลอฮ์ก็จะจดความดีให้กับท่านแล้ว
อืม ครับ
ทุกย่างก้าวที่ท่านเดินเข้าไปนะครับก็เหมือนกับการที่ท่านตั้งใจที่จะไป ละหมาดที่มัสยิด แต่ละก้าวที่ท่านเดินก็เป็นซอดะกอฮ์นะครับเป็นซอดะกอฮ์หมดเลย
อืม
ฉะนั้นก้าวที่ท่านเดินทำความดีไปทำเรื่องของซาบิลิละห์เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของความดีทุกก้าวเนี่ยเป็นความดีหมดเลย
อืม
นะครับแม้แต่ พอท่านโอนปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย เท่ากับท่านเริ่มบานา
อืม
มัสยิดเริ่มสร้างมัสยิดเนี่ยก็เป็นอัลลอฮ์ก็เริ่มสร้างจด บัญชีสมุดบัญชีวันนั้นให้กับท่านเนี่ย หะดีษของท่านนบีบอกว่าซึ่งรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเนี่ยบอกว่าการที่ท่านไปโอนนะครับการที่ท่านช่วยเหลือ พี่น้องเนี่ย มันเพิ่มตักวาให้กับท่าน
อืม
ตักวาก็คือเพิ่มความสำรวมตนความเกรงกลัว การ หัวใจของท่านเนี่ยจะ เอม อาบไปด้วยความอีหม่าน
อืม
เพราะอัลกุรอานบอกว่าตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวา
อืม
ท่านทั้งหลายจะต้องเกื้อหนุนช่วยเหลือกันในคุณธรรมเรื่องความดีวัตตักวาและการสำรวมตนต่ออัลลอฮ์เพราะมัสยิดเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ของความเกรงกลัวอัลลอฮ์
อืม
มัสยิดเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของการสุญูดต่ออัลลอฮ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ในท่ามกลางพี่น้องต่างศาสนิก
ครับ
ในสังคมพหุวัฒนธรรม
อืม
การที่เรามีมัสยิดสักหลังหนึ่งและมีเสียงอาซาน บ่งบอกถึงเวลาการสุญูดต่ออัลลอฮ์
อืม
มัสยิด มีการเรียนการสอน
อืม
มัสยิดเป็นที่ ปลดความยากลำบากกับพี่น้องมุสลิมในฐานะต่างๆมากมายเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติครับเวลาเรามีนิดหน่อยในช่วงนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้โทรเข้ามานะครับ
ครับ
927045273 ก็คือเลขบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาธนาคารกรุงไทยสาขาสิงหนครนะครับผมต้องขอวิงวอนพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ของประเทศไทยหรือพี่น้องที่อยู่ใน รัฐต่างๆในประเทศมาเลเซียหรือพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังชมรายการนี้อยู่
อืม
นะครับต้องขอขอบพระคุณต้องขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานฮิดายะห์ทางนำให้กับท่าน
อืม
ประทานเตาฟีกความสำเร็จให้กับท่านประทานอิคลาสให้กับท่านความบริสุทธิ์ใจที่ท่านต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านมีความตักวาสำรวมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านมีริสกีบารอกัตให้ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลัง รุมเร้าท่านอยู่
อืม
นะครับท่านผู้สูงวัยท่านผู้มีศรัทธาท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ขอเป็น ส่วนหนึ่งขอ วิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้รับฮิดายะห์วัตตอฟีกนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ออบอุ้มมัสยิดสุลต่านในเรื่องการปลดหนี้นะครับใน 40 วันนี้ ให้ปิดให้ได้ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วยความเอื้ออาทรจากพี่น้องมุสลิมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่าน